ใจเย็นนะเนาะพ่อใหญ่
พี่แอบอก สองข้างนี่มองดูสักก่อน นี่ ทิวทัศน์สวย หมอกลงยามเช้า หมู่บ้านสวรรค์ชัดๆ
สวนยางอย่างกับสวรรค์เนาะ
เออ ดูมองไปรอบๆเหมือน อยู่บนสวรรค์เลย <laughs> โอ้แม่ใหญ่เจ้าได้ปลา งามเนาะ ว้าว มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอ้โห <laughs> ปะโถพ่อ มองเห็นไหม ระวังเด้อดีๆ ว้าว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  ว้าว เอ้าค่อยๆ โอ้มองไม่เห็นข้างหน้าเลยครับ
อันเนี้ยยังไม่เท่า วันที่พี่กลับจากงานศพพ่อตาพ่อใหญ่ทน
โอ้
ให้ให้บอยช่วยดู
พี่ดู
อันนั้นมืดตึ๊บตื้ออีหลีแบบไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ดีนะที่มัน เห็นเนี่ย อันนั้นไฟ โอ้โหไฟไม่สามารถส่องทะลุได้งงเลย
มันกลางคืนเนาะ
เออ
ดูสิ ขาไปยังไม่เท่าไหร่เนาะ ขากลับนี่ โอ้ ว้าว ว้าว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  มองไม่เห็นป่าเลยครับ ภูเขาก็มองไม่เห็นเลยทีนี้ ทางนี้ก็มองไม่เห็นภูเขาเลย โอ้ ว้าว พ่อหนุ่มไฟเลี้ยวเจ้าก็ไม่มี
ข้างข้างหลังเนี่ยซ้อนสามกันมาทำไมไม่เข้าเรียนกัน
อะ ว้าว ดูสิ มองมองนี้ ทิวทัศน์เป็นยังไง โอ้ ข้างบนนู้นก็มีหมอกเหมือนกัน โอ้ เขามาพักตรงนี้คือแบบตื่นเช้ามาก็จะ มองเห็นอันนี้ด้วยเนาะ
อืม
เขื่อนด้วย ค่อยๆว่า